สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของแม่ปันนะครับเพิ่นฝันดีฝันมีคนมาขอแต่งงานนะครับ เคยฝันแบบนี้นำใดมักจะมีโชคตลอด ลองไปติดตามว่าคุณยายฝันแบบใดผู้ใดมาขอไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ปันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หวัดดี
เอาวันนี้มาตามคุณแนวทางคุณยายเด้อนะครับด่วนๆแบ่งปันเนาะ วันนี้ก็
กูเลยว่า โอ้ย เขามื้อนี้เศร้ามาแล้ว
เด้
กูว่า
บ่
คนก็บ่เบิ่งกูคือไดบุกูว่า
บ่แม่น กับไทยมันเลขไทยเนาะ
มีพอสามคนบ่บุกูว่า
เลขไทยมันก็บ่แม่นเนาะไทยดูเนาะ ก็ไทยย่าเล่าย่าอยู่มันบ่ค่อยเข้าก็เลยมาเอาเลขไทยไปก็ได้ช่วงนี้
เลขลาวทายดู๋ เลขไทยบ่ได้ทายดู๋
เฮาก็ไทยย่าประจำอยู่
ห่าลางคนก็
ลาวมันบ่มาปานใด
ผู้ใดฝันดู๋จั่งสิเฮ็ดเป็นลาวจั่งซี้แหม
เออยายก็ฟันดูอยู่
อือ
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้มาให้เราตลอด ของเที่ยวก็รอจะว่าเราฝันดีบ่นะ FC บอกว่าตามเนี้ยตามเนี้ยก็สิฝากมาให้เนาะ แต่มื้อนี้ก็รอจังหวะยายอยู่ให้กะว่ายายฝันดีๆจังมา เอามื้อนี้ก็ว่าฝันดีแล้วพี่น้องเอ้ยมาลองเบิ่งนะครับสำหรับ ความฝันยายเนาะ ว่ายายฝันดีไปนะครับ นะครับ ยายฝันดีไป
ฝันดีแล้ว
บอกสู่พี่น้องฟังแหน่ ฝันได้แล้วยาย
ฝันว่าอยู่กับหมู่หลายๆ มีผู้ชายมามักก็เลยว่าสิแต่งงานกันก็เฮ็ดพิธีเฮ็ดอิหยังเบิดละ จักว่าเขาพาขวัญเพิ่นบ่เห็นพาขวัญแต่ว่าผูกแขนเบิดทุกคนอ้อมอยู่วงผูกแล้วบัดเขาเลยว่าให้ผู้ชายเรียกเสียผู้ใด ผู้ชายเลยว่าเอาผู้นี้ ผู้ชายเลยเรียกเฮาเห็นไหมหลายๆคน
เออ
ผู้นี้เอาว่าบ่ผู้นั้นเด้บ่ผู้นั้นเด้บ่เอาผู้นั้นว่าจั่งซี้ เขาเลยซี้เอาเฮา
ผู้ใดยายเสี่ยว
นั่นแหละบักนั่นแหล้ว
อืม ดาราเลย
โอ้ดาราบ่
<laughs> บักดารา
เออยายฝันเห็นดารามีโชคตลอดเด้
<laughs>
เนาะ
ตั้งหัวตั้งเยี่ยมเลยกูว่าจั่งซี้ เอาแม่นเด้อแม่น อันว่าเด้นี่
เนาะ
ก็เลยหูเมีย นั่งเป็นวงกันอยู่คือเฮานี่ล่ะ แต่ว่าฝ่ายแขนก็มีหมดทุกคนแล้ว
เออ
บัดนี้เขาเลยว่าให้มันเรียก มีมันล่ะผู้ชายสองคนล่ะเขาน้องผู้นี้มันมีหญิงหมดเนี่ยเรียนมาเนี่ย กับผู้หญิงผู้หญิงแล้วก็แม่นมาจ้าฉันก็แม่นเฮาก็แม่นยายพันธุ์วันเจาะอยู่นำกัน มันเลยว่าเอาผู้นี้มันว่าเฮ้ยเลยหา
เพิ่นเรียกว่าไผล่ะยาย
<laughs> เรียกเขาเฮานี่แหล้ว
เรียกแม่ปันบ่
เออ คือ
อายุยายเท่าไหร่อายุยาย
เท่าใดน้อบัดนี้น้อจั่งซี้ล่ะแต่นี่มานี่กูโลดงงเดะกูเป็นลืม
จำบ่ได้
ก็ต้องระวังยายนำเด้เพราะว่าเขาเรียกยายเด้
แต่กี้ แต่กี้กูบ่ลืมมัน
แม่นบ่
แม่น
อิหยังล่ะ
บัตรประชาชนไว้ไสบัตรประชาชน
มัน78ติ
ก็ยินข่าวๆว่าประมาณนั้นล่ะ มันบ่เกิดเทียบ่อนเด้
มันบ่ มันบ่ทันได้เปลี่ยนพ.ศ. บ่แม่นติ
บ่แล้ว78เด้เนาะว่าซั่นเนาะ
มันก็สิแม่นนั่นตั่วเนาะ
เออ
อันทันเปลี่ยนแหม
อายุยาย78เกิดพ.ศ.ใดยาย
สหยังล่ะตุ้ยบัด
สิลบเบียซะแล้วว่าซั่น เดี๋ยวลองลบเนาะไอ้ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่กี้จำได้ดีดี
อายุหลายมาก็เป็นลืมๆติยาย
แต่ แต่พัดมาจากเรือนงานตำบลมานี่
ใครอยู่ตัวจำความฝันได้ดีอยู่ไหม
กูโลดเป็นจื่อบ่ค่อยได้เป็นหลงๆเป็นลืมๆ
จำความฝันได้อยู่ใครอยู่
จำได้บ่ค่อย
ที่แม่กับ 2490ไอ้แม่นได้เนี่ยพอ
อา
เอา78ไปลบพศปัจจุบัน
อืม
ก็สิเหลือ2490ได้ เกิดพศ90ไอ้แม่น
อา อา
ดาราที่เห็นนี่คืออัน เสิร์ชเบิ่งยาแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นดาราอันรุ่นกลางๆแล้วเป็น
รุ่นกลางแล้วบักอันนี้
ดาราชื่อกมลสสิกุลกะนะครับชื่อเพิ่นเนาะ เป็นเดี๋ยวนี้เล่นชอบเล่นหนังเรื่องใดยาย
เป็นเรื่องบ่วงหงส์
บ่วงหงส์กันวะเป็นเลขาบ่
เป็นเลขาพระเอก ของบัก เจมส์ลูกบักไก่เวลายุ
เจม อายุเนี่ย58ปีแล้วนะครับเบิ่งแล้วเนาะเกิดวันที่20ธันวาคม2510พศก็2510เนาะแต่ว่าเฮาเน้นก็คือเน้นเป็นอายุ
ค่ะ ค่ะ
กับวันเกิดนะครับดาราเนาะ แต่ว่าเขาเรียกยายได้คนหลายๆคนเรียกยาย นะครับ ตัวยายเองอายุ78ปีนะครับ เกิดพศ2490เนาะไม่ตื่นเนาะเอาแม่ปันเด้อนะครับ บ่ได้เขียนของแม่ปันลงให้เด้อนะครับ ยายว่าเขียนแต่ดารานี่แหละก็เลยเขียนแต่ให้ แต่ว่าเขาเรียกยายกับบ่แน่กันเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปตัดต่อให้ลงให้เด้อนะครับ
ค่ะ
อายุยายก็คือ78
ค่ะ
พศ2490 แต่ว่ากระนาลงได้อายุยายเพราะเขาเรียกยาย
ค่ะ
เนาะ มียิ่งหลายๆคนเรียกยายผู้เดียวไหม เขาเรียกเขาไปเป็นนางยายเขาจะไป
แต่งงานกันแหม
เต้
แต่งงานผูกแขนแล้วเบิดแล้วเฮ็ดกินข้าวกินหยังแล้วมานั่งเป็นวงบัดเขาเลยว่าให้เรียกเอา
เพิ่นจะเป็นเมีย
เออ เดี๋ยวไผเขาให้เรียกเขาบอกมาเรียก
เออ เขาเลยเรียกเอายาย
อืม
ดาราพวกนี้ เอาเขียนนี่นะไม่ตุ้ย เขียนให้ยายเลย เขียนไปแน่นี่ก็ได้เดี๋ยวจะบ่ลืม
เป็นอายุ
เขียนอายุเขียนอย่างยายไปนั่นเลย ให้เขาเบิ่งเอาเนาะ แม่ปันเนาะ แม่ปัน อายุ78ปีพศ แต่งอยู่ไสยายเฮียนหลังใด
จักว่าแต่งอยู่ไสแต่ว่าพากันลงไปกินอีหยังพากันนั่งอยู่เดินเด้ นั่งอยู่เดินเป็นวงโลงโค้งอยู่ แต่งว่า ว่าแต่งงานบัดแต่งงานเพิ่นเอ้า
เอานะ
คันว่าแต่งงานคือบ่มีพาขวัญซั้นเดะ
อายุเท่าใด 78
อายุยาย78ปีนะครับพ
ปี
ศเกิด2490เนาะลบให้แล้ว ยายจำไว้ได้พศเกิดนี่ล่ะ ยายจำไว้ได้อายุ
อืม
78ปีนะ แค่นั้นจักหน่อยญาติพี่น้อง หาอยากเรียนอายุยายนะ ก็พอยังเพราะว่าเขาเรียกยายเด้ ก็เลยบ่แน่อาจจะเป็นอายุยายก็ได้นะครับคือ78ปีแล้วนะครับเกิดพศ2490เนาะไม่ตุ้ย อ่ะนะครับ ก็ลงให้เนาะเพื่อพี่น้องถามหาอายุยายเนาะ เพราะว่าเกิด ก็ส่วนใหญ่ฝ่ายยายฝ่ายดาราเนี่ยก็จะมัก เกี่ยวกับอายุดาราเนาะเป็นพวกวันเกิดพศเกิดสิเนาะ
ค่ะ
อายุจังซี่นะก็เลยลงให้อ๋อ
ก็เป็นจั่งซั้นแหล้วตามฝันมานี่
แม่นอยู่
บ่ผิดแหล้ว
ครับผม
เขานั่นเขาจั่งซั้น
อืม
เออ 100 ปีแม่นชาติก็บ่เคยเห็นจั่งใดจั่งคิดว่า
วัดเกี่ยวเขาดิยาย
ไปฝันเกี่ยวเขาแต่มันเขามันลูกไผ
อืม
ซุมน้อยน้อยหมู่แหม เราบ่แม่นว่าสิได้ติดตามเบิ่งอิหยังเขาจักเม็ดเดะ
เออ
แต่ว่ามันต้องฝันเลยติ
นี่ของยาย
มันนั่งฝัน
แม่นห้องดอกห้องขาวหลายกว่านี่
นี่
เออ
โอ้ตัวนั้นมันขาว
มันแดงหลายเนาะ
มันขึ้นสูง อุ๊ย
เอ้ยแมว
ตกมา มันตกเร็วค่ะ
ขาบเรียกยายนะ เก่งเลยเรื่องเนี่ย
มันคือเก่งแท้บัด
มื้ออีแป้งเอาอั่นรถมาจอดนั่นมันไปขึ้นรถอีแป้ง
เออ เออ
มันไปจับกุญแจอีแป้งจั่งซี้ล่ะ
จับสั่นไป
เออ
เออจับกุญแจสั่นจั่งซี้มันขึ้นรถอีแป้งนั่นเถาะ
ฉันจะไปเปิดรถเขาอ่ะ เอาก็สรุปมานะครับ ว่ายายวันนี้ฝันนะครับ ว่าเขาจัดงานแต่งงานเนาะ
ค่ะ
ก็มีหมู่เขาหลายคนอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีหลายคนนะครับ ผู้ชายสามบ่ยาย
ผู้ชายสองคน
ผู้ชายสองนะครับ เป็นดาราผู้หนึ่ง
แม่หญิงห้าคน
อีกผู้หนึ่งเป็นไผ
เฮ้ยผู้หนึ่งแม่นผู้ใดผู้เหลือบ่แม่นดาราดอก
โอ้ยายเริ่มจากแต่ดาราผู้เดียว
เออก็แม่นหมู่เขาล่ะเขาแม่น
เลยมาเรียกมายิ่งจากคนยายมายิ่ง
ผู้หญิงก็เบิ่งเด้อหนึ่งสอง สาม สี่ห้าคนผู้หญิง
มายิ่งหาคน
เออ
ผู้ชายสองคนเรียกมายิ่งหาคน บัดมาเรียกเอาเรียกเป็นยายเป็นผู้เอายายไปแต่งงานนำ
เออ
นะครับ
แต่ว่า แต่งแล้วบัดนี้เขาว่าให้เรียกเอาหมดทุกคนผูกแขนมาแล้ว
เออ เออ
ให้เรียกเอาเขาบอก
ผู้ใดผู้หนึ่ง เขาเรียก
ว่าสิเอาผู้ใดเขาว่าจั่งซี้
เขาเรียกแม่ปันเนาะ ดาราผู้ที่แต่งกับยายเด้อนะครับ คือกมลสศิกุลกะนะครับเนาะอายุ58ปี นะครับ เกิดพศ2010อายุ วันเกิดที่20เนาะ
ค่ะ
20ธันวา2510นะครับพศเกิดเพิ่น มานี่อายุแม่ปันเนาะ ต้องอายุแม่ปันนำเด้อเพราะว่าเขาขอยายปันเนาะ ก็เลยต้องลงให้นำเด้อนะครับ แม่ปันอายุ78ปีเด้อพศ2490กับประมาณนี้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ เอาลองเบิ่งเด้อพี่น้องหามักนำ อายุยายก็78ปีนะครับให้มักอายุดาราคือ58แต่ขอให้โชคดีมีชัยกับความฝันคุณยายเด้อนะครับ
แต่ว่ากูก็คิดว่าแม่นเลขมันสิเป็นอ้ายน้องไอ้สุด
ไอ้น้องก็
จักแม่นสิอ้ายน้องคู่
ของเจ้าแล้ว78
จังว่าจักสิแม่นอ้ายน้องคู่ใดเพราะว่ายายพันธุ์ก็มันเฮาแล้วก็แม่นยายถันแล้วก็แม่นผู้สาวอีกสองคนเฮียงเขาอยู่หั่น
ว่าไงมีแต่พี่น้องเจ้าเฮียงเจ้า
เออ นี่อยู่ได้อยู่เคิงมันเถอะยายถันอยู่นี่อันนี้อยู่เคิงยายพันธุ์อยู่นี่แต่ว่าสองสาวนี่จักมันไผล่ะมันส่วน ให้เขาเรียกขึ้นนั่งเบียดกันเป็นแถวเป็นโค้งอยู่ แต่ว่าผู้นั้นนะ บ่เรียกเขา
ครับเอาตลอดยายขอบคุณหลายๆจงมานะคุณยายด้วยครับสวัสดีครับ